ค่ะคิดว่าหลังจากจบไปเป็นรังสีแพทย์แล้วก็จะได้มีโอกาสกลับไปใช้ความรู้ความสามารถช่วยในการพัฒนาชุมชนแล้วก็บ้านเกิดค่ะโดยการที่จะนำความรู้เนี่ยไปช่วยในการวางแผนการรักษาการวินิจฉัยโรคร่วมกับทีมแพทย์เพื่อรักษาคนไข้ค่ะ
ถ้าถามว่ามองอนาคตอย่างไรในอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับ ก็คือคิดว่าณตอนนั้นก็คงกลับไปอยู่จังหวัดที่ได้รับทุนมาก็คือจังหวัดนราธิวาสนะครับ ถามว่ามองอนาคตอย่างไรก็คือณถึงตอนนั้นการที่เราได้เป็น radiologist ของจังหวัดนราธิวาส การได้มีเพื่อนร่วมทีม ดังนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คือคิดว่าจะต้องพัฒนาตัวตนเองอะครับ โดยเฉพาะพัฒนาเรื่องของศักยภาพ เพราะปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมี เอ ไอ ที่จะเข้ามาใหม่ๆ แต่เราจะทำอย่างไรที่จะทำงานร่วมกับ เอ ไอ และพัฒนาให้องค์กรของเรา แล้วก็พัฒนาร่วมกับทีมเนี่ยฮะให้มีศักยภาพมากขึ้น สิ่งที่เรามีเหนือกว่า เอ ไอ นั่นก็คือการมี communication แล้วก็มี skill ที่มากกว่า การได้มี communication ร่วมกับเพื่อนร่วมทีม มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยพัฒนาได้มากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่อยากจะทำก็คือพัฒนาในเรื่องขององค์กรร่วมกับน้องๆรุ่นใหม่ อาจจะมีการสื่อสารแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการใช้สื่อไม่ว่าเช่นอัลตราซาวด์ได้เป็นมากขึ้นเหมือนกันที่เราพัฒนาให้เราเป็นครูอีกคนหนึ่งนะครับ นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ผมวางแผนไว้ในอนาคตที่อยากจะทำ